Jai Ganesh. พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศ วันสังกัสตีจตุรถี วันพฤหัสที่ 28 มีนาคม ผู้ศรัทธาสามารถมาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก องค์ประธานขนาดสูง 199 เซนติเมตร สวดบูชา ถวายไฟ ถวายขนมลาดู โมทกะ ดารชัน สบตาพระองค์ สรงสนานองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี เนื้อทองเหลืองเบื้องหน้า เพื่อความอุดมสมบูรณ์ รับพลังจากองค์ลาบากจาราชา องค์จำลององค์ดังจากเมืองมุมไบ รับพรความสำเร็จจากพระองค์ ถวายไฟ ถวายขนมแด่พระองค์ ที่ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ มีของบูชาพร้อมถวาย ขนมลาดูโมทกะทำสดใหม่ ถวายแด่พระองค์สะดวกสบาย พร้อมซื้อขนมลาดูโมทกะจากร้านเทวาลาดู นำไปสักการะองค์พระพิฆเนศที่หิ้งของตนเองก็ได้ ขอให้ผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศทุกท่าน บูชาพระองค์ในวันสำคัญอย่างมีความสุข Ganapati Bappa Morya.